ครับหมดแล้วครับหนึ่งว่าแม่นี่
อ่ะนี่นะครับเด้อให้ท้ายในใจไว้ครับพี่น้อง
ราคาทั่วไปตามท้องตลาดหรือเขาขายกันตามตลาดทั่วไป แม่นี่ อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันบาทครับ
ครับผม
แต่
มือนี้
บ่ขายครับแพงครับ
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าป๋าบุญชูเสนอมาบ่ขายครับ
สามหมื่นก็ได้
สามหมื่น สามหมื่นสามหมื่นบ่เอาครับแพงครับ
เดี๋ยวท่านได้อีก
ผู้ใดโทรก่อนได้ก่อนนะครับ
ครับ
แม่เบอร์สิบเก้าแม่นี่
เออ
ขายอยู่ที่ราคา สองหมื่น
ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียงช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผู้ใดติดตามรอคอยพยุงฟาร์มหรือพยุงบ้านเขียวนะครับพี่น้องครับก็มีมาให้พี่ให้น้องได้เยี่ยมชมอีกแล้วนะครับพี่น้องครับหลายตัวเด้อครับพี่น้องเด้อมื้อนี้นู่นนี่นะครับเนาะสำหรับพยุงฟาร์มบ้านเขียว อี พี นี่ก็เป็น อี พี ที่สิบสามเลยเด้อครับเด้อพี่น้องครับซึ่งพิกัดเนาะหลายๆคนก็ถามมาอยู่เรื่อยๆซึ่งผมก็บอกอยู่ทุกคลิปแล้วครับว่าอยู่ที่บ้านนาข่าตำบลนาข่าอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับเด้อสงสัยว่าอยู่บ้านไหนหรือเบิ่งบ่ทันกดข้ามไปในคลิปกับโทรสอบถามเบอร์พยุงได้นะครับพี่น้องครับมื้อนี้มีมาให้เพียให้น้องเด็ดๆพร้อมโปรโมชั่นอะไรผมก็ยังไม่รู้ไม่ทราบนะครับพี่น้องครับแต่เก่าเพิ่นก็สิมีโปรเด็ดๆมาให้พี่น้องคือเก่านั่นแหละครับผมเอาก่อนอื่นนะครับพี่น้องครับจะพาไปดูวัวกับสิพาพี่พ่อน้องไป พูดคุยทักทายแนะนำตัวกับทางเจ้าของฟาร์มกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี Boonchoo Channel นะครับทางช่อง YouTube แล้วก็ สวัสดี เอฟ ซี พยุงฟาร์มบ้านเขียวนะครับพยุงฟาร์มบ้านเขียวนี่คือเฮียนหลังสีเขียวนะครับเฮียนหลังสีเขียวนะครับพี่น้อง
ครับ
บ่แม่นว่าเป็นน้ำหาบ้านเขียวอยู่ตำบลใดอำเภอใด
เออ
เพราะว่าพี่น้องเพิ่นมานี่มันติดปากกันนะครับว่าเห็นบ้านเขียวเราก็เลยว่า บ้านเขียวมันบ่นี่นี่นะครับคือเฮียนหลังเขียวนะครับ
เออ
ซึ่งพี่กัดก็ตามที่แจ้งไปแล้วนะครับ
ครับ
มื้อนี้กับพาพี่น้องมารับชมที่ภาคที่สิบสามนะครับ มีโปรเด็ดๆที่ แบบพี่น้อง ที่เพิ่งใส่ธกสมานี่ ได้อุ่นใจได้ดีใจเลยครับมื้อนี้
มีโปรอีกแล้ว
มีโปรมื้อนี้สามโปรแบบเด็ดๆเลยครับ
บัดข่อยถามคือมาบอกว่าโปรอีหยังบ่ทันได้บอกติเอา
เดี๋ยวได้รู้กันครับ
เอาหัวพร้อมกัน
แล้วกาสำหรับไส้ใหญ่นะครับที่พี่น้องทักข่าวถามมาว่าได้ต้องการงัวไส้ใหญ่เป็นงัวโบดงัวแดงงัวน้อยหรืองัวใหญ่กะซามนะครับ กะขอฝากให้พี่น้องติดตามโทรสอบถามนะครับ เฟซบุ๊ก พยุงทุพรมไลน์กะศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด แปด หกกับเบอร์โทรผม ศูนย์ เก้า สอง เจ็ หนึ่งเจ็ด ศูนย์แปดแปดหกนะครับก็ให้พี่น้องนี่โทรสอบถามไปตลอดถ้าบ่ได้รับสายหรือสายบ่ติดหรือบ่ว่างก็กราบขออภัยนะครับพยุงว่างขอกราบอภัยหลีเพราะว่ามันมันหลับบ่ทันนะครับ มือนี้งัวสาวนะครับ ผสมไว้ให้แล้วเรียบร้อยทุกตัวนะครับผม
อืม
แม่แยกลูกกับผสมแล้วนะครับซึ่งเป็นงัวพึ่งผสมแต่งัวท้อง มือนี้ตรวจท้องไปแล้วนั่นคือห้าเดือน
ครับ
หนึ่งแม่
เออ
หกเดือนอีกหนึ่งแม่นะครับซึ่งตรวจแล้วเรียบร้อยพร้อมประกันนะครับผม
เออ อ่ะนี่นะครับมามาคือสุดคนไฟบินแถวนี้เอาบ่เสียเวลาครับพี่น้องครับแขนป้ายไว้ให้เด้อนะครับเด้อมีเบอร์ให้ยุแต่อาจจะบ่เลี่ยงกันกับให้สี่ตามเบอร์เลยเด้อครับพี่น้องครับ เอาแม่ขาวแม่นี่ก้อนครับอยู่ใกล้ๆเฮานี่ เอารายละเอียดของงัวตัวนี้ครับ
แม่นี่ลูกแรกแยกออกไปแล้วนะครับนี่ครับนมไข่ๆครับท่านยุบครับนี่
อ่านี่นะครับเด้อหลักฐานนมไข่ๆ
นี่ครับ ตัวนี้ท้องสิเข่าหาเดือนนะครับแม่นี่
อ่า
ตรวจท้องแล้วนะครับผม
ครับ
ส่วนสูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบเจ็ด สามสิบแปดนะครับ
ครับ
ส่วนสูงว่าแม่นี่แล้วเป็นลูกที่สองในท้องนะครับผมเป็นบามันไทยไงนะครับเป็นเป็นบามันไทยกลางๆนะครับ
ครับ อ่า
บ่แม่นงัวไทยขี้แก้นะครับ
ครับ
เนื้อหนังดีแข้งขาดีนะครับท้ายดีครับเป็นตะเลี่ยงนะครับ
ครับ
ท้องประกันท้องครับผม
รับประกันท้องให้เด้อครับพี่น้องครับ อ่ะตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้อยู่ที่ ราคา ทุกๆตัวนะครับพยุงสิเปิดราคาไว้พร้อมราคารวมทรงนะครับ
ครับ
ขออภัยที่ต้องแกงไหมคือราคารวมทรงนะครับผมร้อยกิโลนี่ฟรี
ครับ
เป็นราคาที่พยุงบอกไว้นะครับ
ครับ
งวดตัวนี้เปิดอยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน บาทครับ
สี่หมื่นสามพัน บาทซึ่งเป็นวัวท้องนะครับวันนี้ท้องกับพอใดท้องโตหรือท้องหลอดครับ
ท้องท้องงัวแม่นี่ ท้องกับไอ้ล็อกโคนะครับ
ร็อกโคนะครับ
ซึ่งเป็นใบมาจากเพิ่นนะครับ
อ่า
จากพี่น้องที่เพิ่นน้ำบ้านเขาที่เพิ่นผสมไว้นะครับ
ครับ
เอามาให้ผมนะครับเป็นใบเป็นหลอดนะครับผม
อ่า ร็อกโค เอช เค หกหกแปดนะครับพี่น้องครับนี่แหละส้นจิ้มส้นไทยก็ได้พี่น้องครับเบิ่งเอาแดงแดง อมดำๆนะครับเนาะอ่าจิ้มดำขอบแดงนะครับเด้อนมกะบ่มีติ่งนะครับพี่น้องครับเพิ่นรับประกันตำนี้รับประกันทองให้นะครับพี่น้องครับตัวนี้นี่แหละเอา ค่อยๆเบิ่งไปนะครับเด้อตัวแรกก็เปิดมาเป็นวัวท้องเลยหมายเลขสิบเอ็ดนะครับตัวนี้บ่มีตำหนินะครับตัวนี้เนาะ
ผมมีตำหนิครับ
ไม่มีตำหนิครับผมอ่ะ ตัวต่อไปครับ ว่าดิ
ตัวต่อไปครับแม่แยกลูกนะครับ
อ่า
เป็นงัวแดงบูดนะครับ
ครับ
นี่เป็นมันนะครับเลือดมันไหลครับนี่ขันแม่นหัวโล้นนี่ว่ามันเลือดร้อยเลยครับนี่
ครับ
อ่างไงหนา
ครับ
เล็บดีนะครับหางดีนะครับ
อ่า
เล้าโตดี
นี่นะครับพี่น้องครับส่วนไทยเนาะครับเนาะ
หนอกงามครับนี่ หูครับ
เอาเบิ้ง
อ่างไงนมกับงามครับนี่
อ่า
ผ่านการมีลูกมาแล้วนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ
ครับ อ่า
หัวแม่นี่ผสมแล้วนะครับผมผสมปีศาจแดงไว้ครับ
ใส่ปีศาจแดง
ครับผม
เอาไปทางคุณลูก จะได้เห็นเนาะว่าก็สิเป็นการห่มจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้ออ่ะด้านข้างด้านนี้พี่น้องครับอ่างใหญ่เด้อครับเด้อตัวนี้ไทยเบิ่งเอานี่ละ
ไป ไปไป ครับผม
นี่ส่วนหัวส่วนหน้าครับพี่น้องครับ
ใหญ่หนาครับเบอร์สิบห้านะครับ
หมายเลขสิบห้าเด้อครับพี่น้องครับ ตัวนี้คาโตอยู่
ตัวนี้เปิดล้อมทรงไว้ที่ สี่หมื่นเก้าพันบาทครับ
สี่หมื่นเก้านะครับพี่น้องอันนี้คือราคารวมส่งนะครับเด้อสี่หมื่นเก้านี่เพิ่นส่งให้พร้อมนะครับเนาะนี่ผู้ใดสนใจอยากจะได้แม่นี่แม่ใหญ่ๆนี่แหละครับพี่น้องครับมาเลือกมาชมมาเบิ่งเอานะครับเนาะ
เดี๋ยวสิจูงให้พี่น้องเบิ้งพร้อมนะครับเพราะว่ามันเป็นโฮมพอดีมองไม่ได้เห็นสีมันปานใด
เออบ่ได้เห็นสีอยู่ข้างหน้านะครับเนาะเบิ่งตัวนี้สี่หมื่นเก้า อ่า
มา
ถ้าสมมติว่าผู้อยากเอารถมาแก้วเองนี่สี่หมื่นเก้านี่มีส่วนลดให้หลายเป็นไหนครับ
ลดได้อีกครับ
ลดได้อีกนะครับเนาะ เอารถมาแก้วก็ได้แม่นบ่
ของแจก ของแจกของแถมบ่มีครับ
อ่า
มีแต่แต่ของฝาก
เออมีแต่ของฝากของก็
แต่ที่ฝากยังที่บอกที่หลังครับ
อ่าบอกส้นสูงให้นะครับตัวนี้
ส้นสูงนี่ร้อยสี่สิบครับตัวนี้
ร้อยสี่สิบนะครับตัวนี้เด้อเอา
ร้อยสี่สิบได้ครับบ่ขาดบ่เกินครับ
สี่สิบเก้านะครับพี่น้องครับเบอร์โทรกับอยู่หน้า
แต่เนื้อหนังมันนี่ก็คุ้มแล้วครับ
ครับผม
เอาไปเลี้ยงหัวอย่างเชื่องนะครับนี่
เบอร์โทรอยู่หน้าจอตรงนี้เลยนะครับเนาะตัวนี้เนื้อเนื้อหนังอ่างใหญ่เด้อครับพี่น้องครับนี่
ครับผม
นี่แหละน้ำไตน้ำลังก็ถือว่าย่อยพอสมควรอยู่ครับพี่น้องครับเอานมสี่หัวอยู่เด้อครับเด้อนี่กีบเล็บ
งามครับ บ่ย่อยบ่ยานนะครับ
กีบแข้งกีบขานะครับเนาะเอาหมายเลขสิบห้านะครับเด้อ
สี่หมื่นเก้าพันบาทครับ
สี่สิบเก้านะครับพี่น้องครับ อ่ามีงัวแดงแล้วก็ผู้ใดอยากจะได้งัวขาวพูนนั่นสี่สาวแบ็คพิงอยู่หันนะครับพี่น้องคุณ นี่นะครับพี่น้องครับขาวๆอยู่หุ่นเด้อ นี่ใครอยากจะได้ จากพยุงบ้านเขียวหรือพยุงฟาร์มนะครับพี่น้องครับอยู่นี่เพิ่นรับซื้อขายแลกเปลี่ยนน้ำอยู่ตัวเนาะตะเกาเนาะ
แม่นครับผมรับซื้อเปลี่ยนแลกขายซื้อเปลี่ยน
อ่า ต่อไปมาเบิ่งตัวขาวตัวนี้กับตัวใหญ่คือกันนะครับพี่น้องครับ
ทุกตัวครับ ตัวนี้เก็บไว้เป็นพิเศษสำหรับพี่น้องหรือเป็นแฟน Boonchoo Channel ที่กด ไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเตี้ยกดติดตามครับ
โอ้
พิเศษที่สุดในรอบปีนี้เลยครับ
พิเศษเอาไว้ก่อนพี่น้องอุบไว้ก่อนว่าสันว่า ต่อไปจะแนะนำตัวไหนครับ
ตัวนี้ครับตัวแดงสีบักตาลเบอร์สิบสองครับ
ตัว แดงสีบักตาลเบอร์สิบสองนะครับเด้อพี่น้องครับอันนี้เบื้องแล้วน่าจะงัวสาวป่ะครับตัวนี้
ครับผม งัวสาวครับเป็นงัวสาว
งัวสาวตัวยาว
สาวใหญ่นะครับสูงร้อยสี่สิบบวก
ยาวเด้อครับ สูงร้อยสี่สิบบวกงัวขาวเอางัวขาวพนังงัวสาวสูงใหญ่นะครับพี่น้องครับ
แม่นครับ งัวสาวงัวสาว
สีบักตาลสุกนะครับพี่น้องครับ
สีบักตาลสูงนะครับ
นี่สีมะตาลสุกนะครับพี่น้องครับ นี่แหละตัวนี้เอาส่วนหน้าส่วนตาครับเขาก็จะงุ่มลงทั้งหลังนะครับเด้อ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวจะออกมาให้เบิ้งชัดๆครับพี่น้องครับ อ่านี่เด้อ จะให้ดูสีชัดๆเต้
อาทิตย์นี้พิตตี้บ่พร้อมนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าครับพิตตี้ยังไงพร้อมครับเพราะอาทิตย์นี้แดดโพดเขาว่าย่านหนาดำครับ
ไหนมีพิตีอยู่บ่ พี่เต้า
ต้องมีพิตตี้มาจูงงัวครับบัดนี้
พี่ตะมันแต่บัดนี้
สิให้มาพิตตี้ละคนคนละโตครับ
<laughs> ถึกใจยิ้มรับไปก่อนหรอวะ
รับสมัครนะครับโทรหาพยุงฟาร์มเลยครับสำหรับผู้ที่รับงานในประเทศหรือรับงานนอกนะครับ
อืม
มีให้ ชั่วโมงหนึ่ง พันห้าร้อยบาทครับ
พันหาร้อยพี่น้องครับเบอร์
หรือติดต่อป่าบุญชูกันเลยนะครับคือ
เบอร์ผมก็ได้เออ
คือให้มาเบิ่งมาดูแลจับงัวน้ำนะครับเป็น
รับงานรับงานเอ็นกับแม่นตัวนี้ไหม
รับงานเอ็นนะครับ
งานเอ็นกับไม้พี่น้องเอ้ยเอานี่แหละตัวนี้สีมะตาลสุกนะครับพี่น้องครับนี่แหละผู้ใดอยากจะได้ชอบตัวนี้สูงร้อยสี่สิบกว่านะครับพี่น้องครับอ่า ตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นเก้าพันบาทครับ
สี่หมื่นเก้าตัวนี้ลำตัวยาวนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะ
นาโนครับ
นาโหนกนะครับเด้อต่อตัวนี้ก็จะเป็นงัวเขาหุ่มนะครับพี่น้องครับนี่แหละผู้ใดหาของแปลกๆเขาแปลกๆแต่ว่าสีสวยได้ความสาวครับพี่น้องครับตัวนี้เด้ออ่านี่แหละครับเอาให้พิตตี้เดินหน่อยพิตตี้เห็นบนนั้นให้ยางมึงกันนะครับบัดนี้เออเดินโชว์สิลูกตัวนี้หนาโหนกดีนะครับเด้อหนาโหนกยาวๆแบบนี้แหละครับผม
เนื้อหนังดีครับ
เนื้อหนังดีนะครับพี่น้องเอา นี่แหละ
อันนี้ผสมแล้วนะครับผ่านรอบแล้วนะครับ
อันนี้ผสมนี่ผสมพอได้ไว้ให้ครับ
ผสมปีศาจแดงครับ
ผผสมปีศาจแดงนะครับพี่น้องเด้อเอา นี่แหละ นี่นะครับเด้อพี่น้องเอา นี่ ยังมีโปรโมชั่นนะครับเด้อตัวขาวๆก็สั่นแหละครับพี่น้องครับ ตัวใหญ่อยู่ดิพี่น้องเอาเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งตัวต่อไป ต่อไปอันนี้หมายเลขสิบสองนะครับเด้อตัวสีบกตาลสุกนี่ครับต่อไปก็จะเป็นหมายเลข หมายเลขยังครับมัน หมายเลขเจ็ดเบื้องแล้วตัวนี้เป็นวัวสาวเด้อพี่น้องครับหมายเลขเจ็ดวัวสาวนี่แหละเอา อ่านี่นะครับเด้องัวสาวตัวนี้ครับผมหมายเลขเจ็ด อ่ะมาเบิ้ง
สูงประมาณร้อยสามสิบครับ
ประมาณร้อยสามสิบนะครับพี่น้อง
ครับผม
อ่า นี่
สูงประมาณร้อยสามสิบนะครับเป็นงัวมันเล่นะครับงัวตัวนี้
เออนี่ ครับผม
บามันเล่ถ้าติดเครื่องบดนะครับ
ครับ
เป็นงัวมันซาโลเล่นะครับ
ครับผม
เป็นงัวกลางๆเนื้อหนังดีนะครับอ้างดีนะครับตัวนี้
อ่า
ราคาพร้อมส่งขายอยู่ที่ สามหมื่น ห้าร้อยบาทครับ
สามหมื่นกับอีกห้าร้อยด้วยครับพี่น้องครับนี่
หนาไงครับ
อ่าใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับมีแผนที่ออสเตรเลียอยู่ตรงนี้นะครับเนาะนี่
งามครับ
นี่แหละเอากีบเล็บกันดีๆครับตามสไตล์งัวสาวครับพี่น้องครับยังไม่มีปัญหาดอกมื้อนี้
ครับเป็นงัวมันเล่นะครับ
อ่างัวเตะติดเลือดอ่าชาวเล่มานะครับพี่น้องครับแต่ว่าทรงรูปร่างนี่เป็นมันเมื่อแล้วล่ะ อ่ะนี่นะครับเด้อสามหมื่น
หูหูครับหูหูเชื่องเชื่อง
กับอีกห้าร้อยนะครับพี่น้องครับเอาฟอร์มทรงให้คือเก่านะครับพี่น้องผู้ใดถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องครับคลิปนี้ของพยุงบ้านเขียวให้น้ำแน่นะครับเนาะ อ่ะบ่มีตำหนิเอายางเบิ่งอีกครับบัดนี้เดินลูกเดิน เอานี่แผ่นหลังครับพี่น้องครับเออเบิ้งให้เบิ้งทุกข้างทุกมุมไปเลยครับพี่น้อง นี่เนาะ อ่ะไปเอาเก็บไปนี่ครับ นี่นะครับงัวสาวมาหลายตัวอยู่เลยครับพี่น้องครับ
ได้ครับมื้อนี้สาวกับราคาบ่สูงนะครับผม
จังไปเบิ้ง อ่ะ
จับต้องได้ทุกตัวนะครับพี่น้องแล้วก็ผสมไว้ถ่าแล้วเรียบร้อยนะครับ
อืม
มื้อนี้คือผสมไว้ให้แล้วแล้วครับเรียบร้อยนะครับ
ครับ
งัวขึ้นเขาก็ผสมไว้ให้เลยนะครับผม
ครับผม ตัวนี้ผสมไปก่อนลืมมาถาม
ตัวนี้ตัวนี้บ่ทันได้ผสมครับ
มันน้อยอยู่เนาะสาวน้อย
แม่นครับมันเป็นมันเป็นสาวอายุปีกว่าๆน้อยๆนะครับ
ปีกว่าๆหน่อยๆนะครับพี่น้องครับต่อไปก็จะเป็นงัวสาวน้อยอีกนะครับพี่น้องหมายเลข
นี่ครับสาวน้อยติดโบสครับ
งัวบดอ่าหมายเลข ยี่สิบสี่นะครับพี่น้องนี่แหละ
ยี่สิบสี่ สำหรับทุนหน่อยอยากได้ไปเลี้ยงหรือ เอาไปเป็นไว้บ่ได้ทุนหลายนะครับใส่ทุนหน่อยแต่ว่างัวตัวนี้แข้งขาดีนะครับแข้งขาใหญ่สูงเงา
อ่า ครับ ครับผม
นะครับผม
เอาผู้ใดบางงัวสาวน้อยพี่น้องงบประท่านหลายเนาะเอาแบบนี้ไปเลี้ยง
แม่นครับ
ลองเบิ่งก่อนก็ได้นะครับเด้อพี่น้องครับ
นี่ครับตัวยาวตัวสูงไงนะครับนี่
อ่าตัวนี้ส้นสูงอยู่ที่ถึงร้อยสามสิบไหมครับนี่
สูสีครับ
สูสีนะครับพี่น้องครับแต่ว่าน่าจะเกินร้อยยี่สิบห้าแล้วล่ะพี่น้องครับตัวนี้
สูสีเลยครับ ถ้ารับไปพี่น้องต้องการสนเขากะสิสนให้
อ่า ครับผม
ถ้าบ่ได้สนเขากะสิใส่เมาไปให้แบบนี้นะครับถ้าพี่น้องรับไป
อ่า
ราคากับรวมทรงก็คือเก่า
ครับผม
แม่นี่เปิดอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
สองหมื่นเจ็ดพันนะครับพี่น้องครับนี่แหละเบิ้งว่าสาวหน่อยพี่น้องครับสองหมื่นเจ็ดพันนะครับเด้อเดี๋ยวพาเบิ้งท่านนี้หมายเลขยี่สิบสี่นะครับเด้อ
งามครับ เครื่องโบดนะครับโบดครบเครื่องครับ
เออ นี่นะครับเด้อดูทางนี้ทางนี้ครับพี่น้องครับนี่แหละโบดครบเครื่อง
ครับ
สองหมื่นเจ็ดพันนะครับพี่น้องครับนี่แหละผู้ใด เอาอยากจะได้มาเลือกมาชมเอาครับพี่น้องครับ อ่านี่แหละจอกเป็นสีกาแฟสีข้าวขัวนะครับพี่น้องครับข้าวขัวใหม่ๆเลยล่ะตัวนี้ อ่ะนี่แหละรีบแข้งขาเบื้องเอาพี่น้องครับนี่ บ่ยาวด้วยครับเด้อ เอาไม่มีตำหนิดอกครับพี่น้องครับตัวนี้ก็ได้เนาะยิ้มดำบนทุกส่วน
ครับผมเป็นงัวใหม่งัวสดครับ
สดจริงๆ
ตำนี้ขาทกขาถอนหางดอกหางด่างดูขางสุดนะครับขันเขาเห็นมือทรงงัวกะสามารถเอาขึ้นได้หรือว่าต้องรับงัวได้นะครับผม
อ่า ครับ อ่ะนี่นะครับงัวสาวพี่น้องครับมีไห่เบิ้งนะครับเด้อผู้ใดอยากจะได้ฟิล์มใหญ่ๆก็มีไห่เด้อครับเด้อจังเบิ้งค่อยๆเบิ้งไปนะครับเนาะ ต่อไปสิพาไปเบิ้งงัวเท่าโบตัวใหญ่นะครับพี่น้องครับนี่เด้อ เดี๋ยวจะพามาดูนะครับนี่ต่อไปก็สิเป็นหมายเลขห้าเด้อครับเด้อตัวนี้
ครับแม่เท้าโบดครับลูกที่สองในท้องครับ
ลูกที่สองท้องไว้ครับนี่
ท้องหกเดือนครับ
ตัวนี้ท้องหกเดือนนะครับพี่น้องครับ
แมนครับหาจะเก่าหกเดือนตรวจท้องพ่อประกันท้องท้องกาเลตหกแปดนะครับใบพร้อมหลอดครับ
อืม ครับ
ตัวนี้นะครับ
อ่ะนี่นะครับเป็น
ครบเลยครับหางลามใหญ่นะครับหางเงานะครับพัวหางเงานะครับ
โบดดี นี่นะครับหางยาวลาม
สูงร้อยห้าสิบครับ
ครับผม
งัวแม่นี่นะครับเป็นเท้าโบดงามสดนะครับ
อ่า หมายเลขห้านะครับเด้อเดี๋ยวจังสิเอาออกไปเบิ้งข้างนอกนะครับพี่น้องครับ
ครับผมเป็นงัวสดสดดีนะครับ
สดๆใหม่ๆซิงๆนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวให้เพิ่นจุงมากันพี่น้อง นี่นะครับเด้อเอาตัวนี้ท้องกาเลต เค เอฟ หกแปด นะครับพี่น้องสูงใหญ่อยู่นะครับเด้อตัวนี้
นี่บ่ท่านได้อ้วนเนี่ยซื้อได้ครับพี่น้อง
ครับผมเออนี่ อ่ะอยากจะได้ตัวนี้นะครับพี่น้องครับ อ่า
ท้องกระเลนหกแปดครับ
อ่า
ตรวจท้องแล้วพ่อประกันครับ
บลอ ครับผมเออนี่แหละสวยเลยครับทานี่แบบนี้ เอาตัวนี้ค่าโตยุทธอะไรครับงวดทอง
ตัวนี้เปิดไว้อยู่ที่ห้าหมื่นเก้าพันบาทครับ
ห้าหมื่นเก้าท้องกาลิต เค เอฟ หกแปด ตรวจทองแล้วรับประกันทองให้พร้อมครับ
ครับผมรับประกันตำหนิครับผม
ขันว่าทองเลยครับ
อันบ่ท้องแกมาคืนครับ
แกมาคืนเสียเงินบ่ครับค่าน้ำมันเออ
บ่เสียครับ ค่ารถบ่ต้องจ่ายครับ
เนี่ยเห็นบ่
ทั้งไปทั้งกลับครับ
อันนี้
ค่างัวกลับมาเอาอะไรทันทีครับ
นมบ่มีติ่งนะครับพี่น้องครับพ่วงหางยาวตัวนี้คือทองจะชวดเหรอเด้อครับพี่น้องเด้อนี่แหละก็อยากให้เห็น
งัวตัวนี้ออกลูกแดงโบดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเพราะมันมีแผงหลังค่ายครับกับหัวนี่สัญลักษณ์ของงัวโบดเลยครับ
แดง อ่านี่นะครับพี่น้องอ่ะไปเอาไปเก็บพี่น้องมานี่ตัวต่อไปจะแนะนำตัวได้ครับบัดนี้
มันไว้
ตัวต่อไปนะครับพี่น้องครับ
สามสาวครับสี่สาวก็สี่สาวแบ็คพิงครับ
ซี เออสีสาวแบล็คพิงค์นะครับพี่น้องครับงัวขาวทั้งหมดได้เดี๋ยวสิไล่มาจากตัวทั้งนี้
ครับตัวนี้เป็นงัวโบด
โบทหมายเลขสองนะครับพี่น้องครับ
เป็นนวลโบดนะครับเป็นแดงสูง ร้อยสี่สิบบวกนะครับ
ทุโตมันบ่
โตครับ
สูงร้อยสี่สิบบวกทุโต
นี่ครับหนาๆราแต่ราคามินิครับ
ครับ มินิจังไหนครับ
มินิก็พาดที่ผ่านมาอีกครับ
เห็นบ่
ที่ชุดนั่นนะครับเป็นงัวดำงัวขาวงัวสำลีแต่ชุดนี้เป็นงัวโบดครับเป็นแดงติดโบด
อืม เอาหมายเลขสองครับผม
แล้วก็สูงยาวครับ แม่นี่ผสมแล้วนะครับ
ครับ
สี่ตัวนี่
อ่า
หนึ่ง
ครับ
นะครับผมเห็นใกล้หนึ่ง
ตัวหนึ่ง เอาเบื้องที่ละตัวไปเลยเป็นหมายเลขหมายเลขยี่สิบเจ็ด
สอง สาม
อ่า
สี่นะครับ
เออ
สี่ตัวนี้ผสมแล้วนะครับ พริกแดงพริกแดงแล้วก็ฮุตตันนะครับ
พริกแดงตัวสุดท้ายนี่เป็นฮุสตันนะครับพี่น้องครับนี่ตัวใหญ่อยู่ด้วยครับพี่น้องร้อยสี่สิบกว่าทุกตัวแล้วล่ะ
ครับผม ใหญ่หนาครับ
อ่า
หนึ่งสอง สามสี่ตัวนะครับแต่แม่นี่แม่สาว
อ่า
เพิ่งเป็นสัตว์ครั้งแรกว่าท่านได้ผสมนะครับผม
อ่า
นี่ครับ
นี่นะครับพี่น้องครับ
สูงร้อยสี่สิบครับ
ตัวนี้ขายาวใหญ่นะครับพี่น้อง
บวกเลยครับ
คุณยีรับเอากลับมาที่หมายเลขสองครับพี่น้องครับงัวบดตัวนี้
ชุดนี้เปิดไว้อยู่ที่ สี่หมื่นสองพันบาทแต่
อืม
ยกชุดสี่ตัว
ครับ
ตัวละสามหมื่นเก้าพันบาทพร้อมส่งฟรีสองร้อยโลครับ
เอาสองร้อยโลเล่นวะ
แม่นครับ
ซีโตนี่นะครับพี่น้องครับ
ยกชุดนะครับ
ยกชุดนะครับถ่ายยกชุดนะครับพี่น้องครับ อ่าสามหมื่นเก้าส่งฟรีสองร้อยกิโล
ถ้าแยกตัว
อ่า
สี่สิบสองครับ
ถ้าเอาเป็นตัวนี่สี่สิบสองครับพี่น้อง
ส่งฟรีร้อยโลครับ
ส่งฟรีร้อยโลถ้าผู้ใดเหมาได้อยู่สามสิบเก้าพี่น้องครับ
อันเมาได้
นี่
ตัวละสามสิบเก้าครับ
อ่ะ นี่นะครับ
ส่งฟรีสองร้อยโลพร้อมครับ
ส่งฟรีสองร้อยโลพร้อมไอ้ตัวใหญ่เลยครับเด้อนี่หัวขาวสาวๆสดๆซิงๆนะครับพี่น้องครับ
อันนี้คือหัวรุ่นนะครับผมด้วยลูกกระทบครับ
ขายาวบ่ครับ ลูกกระทบ
ติดโบสนะครับเครื่องดำมุมแดงครับ
อ่าอ่ะนี่พี่น้องตัวใหญ่ๆยาวๆนี่ครับพี่น้องครับผู้ใดมักอ่าแบบนี้นะครับเด้อสดๆซิงๆเบิ่งยาวคักบ่พี่น้องตัวนี้ เอา
พี่น้องผู้ใดนะครับมือใหม่นะครับ
ครับ
หรือว่าผู้อยากหาไปค้าไปขายเป็นกำไรเป็นอาชีพเสริมนะครับ
อืม
อยากลองอยากรู้อยากเบิ่งกะติดต่อสอบถามขอคำปรึกษาได้ตลอดนะครับผม
ครับ
บ่ซื้อน้ำพยุงบ้านเขียวบ่มีบ่ได้ตีกันบ่ได้ว่าแต่ให้สอบถามกันเป็นความรู้
อืม เออ ครับ
หรือสอบถามไปทางบุญชูก็ได้นะครับผมคำแนะนำดีๆมันก็สิมีเพราะว่าผู้เคยเห็นเคยผ่านมาเพิ่นก็สิแนะนำเฮาได้เขายังค่อยสิบ่ถูกหลอกนะครับผม
ครับ ครับ อ่า
แล้วงัวเนี่ยทุกตัวเนี่ย คือคันมีการประกัน
อืม
น้ำไผซื้อเลยครับ
อ่ะ
ถ้าเขาประกัน แต่ถ้าบ่ประกันมันถือว่าไดก็ซื้อบ่ได้ครับเพราะย้ำพี่น้องสิขายมันสิขายยาก
<laughs> ครับผม
นะครับผม
อ่ะนี่นะครับเด้อเบื้องที่ละตัวอันนี้หมายเลขยี่สิบห้าครับพี่น้องครับคาตัวละ
นี่ครับหมายเลขยี่สิบห้าเป็นลูกกระทบนะครับงามครับนี่
อ่า นี่
สูงไงขาวนะครับราคาเดียวกันนะครับผม
อ่า
ถ้าตัวเดียวสี่สิบสองครับถ้าตียกคู่นี่คือสามสิบเก้าครับผม
กิบ ครับเอา
ทั้งชุดนะครับ
สาวๆอยู่ครับพี่น้องครับนี่ครับ
ครับนี่ครับอีกตัวหนึ่งครับ
ตัวใหญ่อยู่ด้วยครับพี่น้องนี่ อ่ะ
ถ้าพี่น้องโทรถามให้บอกว่าชุดซี่สาว
เออ
แบ็คพิงมาสินะครับ
แบ็คพิงเล่นบ่
แมนครับ
เออ
นี่ครับมีเบอร์แปดยี่สิบห้า
นี่เด้อ
ยี่สิบเจ็ดและเบอร์สองครับ
อ่ะนี่เบอร์แปดเด้อครับพี่น้องเด้อ
นี่ครับงามหนาใหญ่สุดโตครับลึงหลายน้ำไตดีสุดโตนมดีสุดโตครับ
ยี่สิบห้า อ่ะ นี่แหละ นะครับเนาะเอาสีสาวผ่านไปครับพี่น้องครับต่อไปครับผม
ต่อไปเป็นของใหญ่ที่พี่น้องสนใจทักทายมาครับ
ของใหญ่ก็มีมาให้เช่นเคยนะครับเด้อ
ของสวยของงามเลยครับหนังหนาเบื้องกกหางเลยครับนี่
ประเภทร้อยห้าสิบ ไปบ้าง
ให้เบิ้งกกหางครับ
กกหางตัวนี้พี่น้องหางแข่
เบิ้งหนอกครับ
อ่า นี่กกหางใหญ่ๆพี่น้องตัวนี้สิบร้อยหกสิบปุ่นพี่น้องนี่
ตัวนี้ร้อยหกสิบครับตัวนี้ส่วนสูง
เนาะใหญ่ครับ
เป็นงัวสาวผสมแล้วนะครับ
ครับ
ผสมแล้วผสมแล้วนะครับงัว
มูเนี่ย
ครับผมนั่นครับ
ตัวนี้ล้นธรรมชาติทำได้พี่น้องตัวนี้
ตัวนี้รุ่นถ้าเกิดงัวนี่สองปีกว่าครับเนี่ย
เนาะตัวใหญ่ครับพี่น้องสูงครับ
มันเป็นเป็นสาวสองปีกว่าครับนี่
ครับ อ่า ตัวใหญ่ๆนะครับเด้อ
นี่ครับ ชุด ชุดนี่เป็นชุดซีกุมารครับ
สี่กุมารมีสี่ตัวนะครับ
มีสี่ตัวครับชุดใหญ่เลยนะครับ
เอาเอาเป็นชุดมีหมายเลขอันตัวนี้หมายเลขหกนะครับเด้อ
หมายเลขหกครับ
หมายเลขหกแล้วก็ตัวนั้นหมายเลขยังบุพี่น้องเดี๋ยวเด้อ
ยกได้แยกได้นะครับผมกันมักคูใหญ่คูน้อยมักสีโบดนะครับ
อ่า เอาแบบรวมๆไปเลยนะพี่น้องครับนี่แหละ นี่แหละ
ยกคอกไงผู้ใดซื้องัวเงินแสนว่าอยากอายคนครับจูงพาบ้าน
ครับ เมื่อกี้หมายเลข
ขันจูงยังเสีย
หกนี่หมายเลขยี่สิบนะครับตัวนี้สูงใหญ่ผู้ใดมักโครงสร้างใหญ่ๆเนาะผู้ใดมักเนื้อหนังหนาๆกับตัวนี้อีกครับเงาหางใหญ่ๆเหลียวไปบ่มีหางดอกจักโตครับพี่น้องครับตำหนิไม่มี
ท้ายภาพรวมมั้งครับที่เขาจะแยกราคาให้ครับ
อ่าต้องที่อยากราคาให้เอาตัวนี้นะครับเนาะ
ภาพรวมทีละตัว
หมายเลขหก นี่แล้วคลิปหูขอบหูดำๆดีครับแข้งขากระดำตัวนี้ เนาะ อ่ะนี่แหละนำไตนำลางนำลึง
เอาคู่นี้ครับเอานี่ละ
เอาคู่นี้ก่อนเลยปะ
ครับผม
เอา นี่แหละครับคู่นี้
คู่นี้ งัวแม่สาวตัวนี้แยกลูกนะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็สีมีร้อยแผลเป็นลำปีแน่นะครับแต่ว่ากะคือหายหมดแล้ว
ครับ อ่า
งัวไม่ได้เป็นโรคแล้วนี่หางปานแง่ครับ
ครับ
นมดีนะครับมีลูกมาแล้วตัวหนึ่งหนอกง่ายนะครับท้ายนี่สูงร้อยห้าสิบบวกครับตัวนี้สูงร้อยหกสิบบวกครับหัวโล้นธรรมชาติครับเบิ้งดี
ครับ อ่า อ่า
ครับ นี่ครับ
เอา ว่าไว้
สองตัวนี้ เบอร์ยี่สิบแม่นี่ว่าไว้ที่ ห้าหมื่นเก้าพันบาทครับ
ห้าหมื่นเก้าเลยพี่น้องร้อยหกสิบด้วยครับตัวนี้ส้นสูงครับผม
ไงครับ
บักใหญ่เลยล่ะพวกใหญ่ก็ง้อผูตัวดำในคอกอีกคน
แต่งัวหาหกเดือนสูงร้อยยี่สิบร้อยสามสิบขายเจ็ดแปดหมื่นครับแต่ว่าขันขายพุ่นแพงโพดครับ
เออ เออ
เอาซ้ำนี่แหละครับห้าสิบเก้าส่งฟรีร้อยโลครับ
ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องตัวนี้กันตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้ ห้าหมื่นเก้าพันบาทเดือนครับ
ห้าหมื่นเก้าคือกันนะครับเด้อหมายเลขหกกับหมาย
หนอกง่ายๆจนล่มครับนี่
นี่กับหมายเลขยี่สิบนี่พี่น้องครับมาเบิ่งเอารถนี่ นี่นะครับเนาะ
อันนี้โล้นธรรมชาตินะครับ
ล้นธรรมชาติด้วยนะครับนี่ส้นท้ายส้นจิ๋มนะครับเนาะนี่การ
ไผว่างัวงัวแพง ให้แวะมาเบิ่งที่บ้านนาคาของฟาร์มพยุงนะครับ
อ่า
แต่ขันไผว่างัวถือแก้ใส่รถสิบล้อมาครับ
นี่นะครับ อ่า หน้ากระโหลกเงาตัวนี้
ให้พี่น้องบ้านเฮาได้เรียกได้ชมกัน
ตัวนี้หนังหนาเด้อครับเด้อพี่น้องเอาหาหมื่นเก้าคือกัน บัดนี้มาเบิ่งตัวนี้ก็ใหญ่ไปอีกเด้อครับพี่น้องเนื้อหนังหนาเบิ่งหนอกเนี่ยเบิ่งหนอกครับก็งอผูอีกครับพี่น้อง
นี่ครับงามครับแม่นี่แบบผมมีของตีเลยครับนี่ครับ
นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง
ยางงามครับนี่หัวโล้นถ้าเกิดครับ
มึง สิพาเบิ่งตัวนี้กับบักงามบักใหญ่เด้อพี่น้องเอ้าผู้ใดมักแบบนี้
เกือบร้อยหกสิบนะครับกูนี่
นี่เด้อครับเด้อพี่น้องนี่เบิ่งตัวนี้
นี่ครับ
หมายเลขสิบเจ็ดเด้อครับตัวนี้ครับ สนับสนุนโดยอาหารวัวตราวัวเพชรวัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และสูตรโปรตีน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ สิงห์คำฟาร์มอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแบบนี้ต้องลอง นี่ตัวบักหนาบักใหญ่ด้วยครับพี่น้องครับเอาตัวนี้สูงอยู่เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้สูงร้อยห้าสิบบวกครับ
ร้อยห้าสิบบวกด้วยครับตัวใหญ่ครับผมนี่แหละอันนี้
นี่นะครับ หูสั่น
อ่า
บามันติดกระทบหัวโลนเนื้อหนังดีสีดีแข้งขาใหญ่นมงามครับดากใหญ่ท้ายใหญ่ครับ
อ่า
ให้เดาราคา คู่นี้
อ่า
เปิดไว้ที่โตละ
ครับ
หกหมื่นเก้าพันบาทพร้อมส่งฟรีร้อยกิโลครับ
หกหมื่นเก้าพันพร้อมส่งฟรีร้อยกิโลนะครับเด้อครูนี่มีหมายเลขอ่าสิบเจ็ดนะครับพี่น้องครับกับหมายเลขเก้านะครับพี่น้องครับผู้ใดสนใจ
ใหญ่งามสุดโตครับติดโบสครับ
ใหญ่เด้อครับเด้อหนาๆพร้อมสองตัวนี่นะครับเนาะเบิ้ง
เพิ่งหางเราครับ
ประเภทหางแขหางแง่ใหญ่ๆนะครับติดขอบดำดำๆนี่นะครับพี่น้องครับ นี่ อยากจะได้งัวใหญ่ กะอยู่นี่มีไห้นะครับเด้อนี่แหละขอบหูครับพี่น้องครับดำๆนี่แหละอันนี้หมายเลขเก้าเด้อครับเด้อ นี่แหละ นี่นะครับเนาะหมายเลขเก้าใหญ่ๆเลยนะครับพี่น้องครับ นี่ บ่มีตำหนินะครับเนาะ
เอาให้ไล่มา
นี่มีไฮไลท์นะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งไฮไลท์
ผมมีตำหนิครับงัวมีตำหนิประกันคืนกันได้นะครับ
อ่า
งัวหมดลูกออกงัวหีออกนะครับ
อืม
ประกันให้หามือครับ
ครับผม
ที่พี่น้องเอาไปกับมันเป็นหามือเอามาคืนผม
อืม
บ่ต้องรอเวลาหรือประวิงเวลาว่าสิบ่มีเงินซื้อคืน
ครับ
หรือสิบ่รับคืนไง แต่มันส่วนหลายที่น้องขันมีปัญหาเอามาคืนผม
อืม
งัวขาทกขาถอนเอามาคืนผมภายในสิบมือผมรับประกันให้ครับผม
อ่ะนี่นะครับใหญ่ๆแล้วที่ภาพเบื้องขางนี่เห็นชัดไปหางบักยาวด้วยครับแล้วตัวนี้ก็ได้พี่น้องครับเอาใหญ่ๆแบบนี้แหละพี่น้องครับ มาเลือกมาชมเอาเลยนะครับพี่น้องครับนี่แหละอยากจะได้แบบนี้มาเอาเลยนะครับเนาะเอาต่อไปสิภาพไปเบื้องตัวให้ได้ประสันครับพี่น้องครับ
มือนี้ให้ไล่ที่เด็ดเบอร์สิบเก้าครับเลขดีครับ
อ่า เบอร์สิบเก้าเลขดีด้วยครับพี่น้องครับ
ว่าแม่นี่มีลูกมาแล้วผสมไว้แล้วนะครับผม
อ่า
สำหรับพิเศษพิเศษนะครับ
ครับผม
ตัวใหญ่หนางามนะครับ
ครับผม
เขานี่หน่อยๆเขาบ่ไหลเขาล้นนะครับเขาล้นหน่อยๆนะครับ
อ่า นี่นะครับเด้อ นี่นะครับเด้อหมายเลขสิบเก้านะครับ
นี่ครับหนาครับหนังหนาดีหูกะ
เออ
บ่แม่นงัวไทยขี่แก้นะครับเป็นงัวบามันนะครับหูนี่กะกะงามครับเป็นงัวไทยไงนะครับ
สูงอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้
สูงอยู่ร้อยประมาณร้อยสี่สิบครับประมาณร้อยสามสิบเก้าสี่สิบเนี่ยครับ
ร้อยสามสิบเก้าร้อยสี่สิบนะครับพี่น้องครับ
แม่นครับได้ได้อยู่ครับผมร้อย
อ่ะ
บ่ บ่หลุดร้อยสามสิบห้ากันแล้วกันครับเอาเอาตีหน่อยๆไปเลย
ครับ อ่านี่นะครับเด้อ
บ่ต้องตีหลายแต่ว่างามครับสดลึงหลายน้ำไตดีนมงามครับ
อ่ะนี่นะครับ
ผสมแล้วสิได้สองเดือนนะครับ
ผสมกับพอ
งัวตัวนี้โค้มโตนะครับ
โคมโตนะครับพี่น้อง
นี่ครับเครื่องหดเข้าไปแล้วพี่น้อง
เออ
เนี่ยงัวกำลังเดี่ยมแล้วกะ
นี่นะครับ
เนี่ยเครื่องมันกำลังหดเข้าไปแล้วครับนี่
เดี๋ยวสิพาเบิ้ง
เบิ่งง่ายๆเลยครับนี่หดแล้วครับนี่เห็นบ่
เออ เนี่ยครับ
ครับหดแล้วครับนี่งัวแม่นี่
นี่ อ่ะนี่นะครับเด้อให้ท้ายในใจไว้ครับพี่น้อง
ราคาทั่วไปตามท้องตลาดหรือเขาขายกันตามตลาดทั่วไป แม่นี่ อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันบาทครับ
ครับผม
แต่
มือนี้
บ่ขายครับแพงครับ
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าป๋าบุญชูเสนอมาบ่ขายครับแพงครับ
เอาสามหมื่นขัน สามหมื่นก็ได้
สามหมื่น สามหมื่นสามหมื่นบ่เอาครับแพงครับ
เดี๋ยวท่านได้อีก
หัวตัวนี้ ราคารับหนาคอก
เออ
ครับเพราะหนาคอกเท่านั้นนะครับ
ครับ
งดการต่อรองนะครับ <laughs> งดต่อรองเพราะบอกว่าจัดโปรพี่น้องกับต่อคือเก่า
เออ
ผู้ใดโทรก่อนได้ก่อนนะครับ
ครับ
แม่เบอร์สิบเก้าแม่นี่
เออ
ขายอยู่ที่ราคา สองหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นครับ
สองหมื่นเก้านะครับพี่น้องครับมาเบิ่งว่าสองหมื่นเก้าครับ ให้จัก
เอาไปสั่งกิโลบ่ต่ำก็สามหมื่นห้าครับ ซีดมันครับ
ให้เกินนี้บ่เอาเป็นบ่
ให้เกินนี่เกินสองหมื่นเก้าบาทเดียวกับว่าเอาครับ
เออนี่แหละครับ
ให้หน่อยก็สองหมื่นเก้ากับว่าเอาครับ
เออ เบิ่งว่าสองหมื่นกว่าเบิ่งทายางก็ได้บัดนี้พี่น้องครับว่ามีตำหนิค่าทกค่าทอนยังบ่ครับนี่
ไป บ่มี
ไม่มีนะครับพี่น้อง
บ่มีตำหนิครับ
เอา
ยางกับงามครับ
อยากได้มาเอาเลยพี่น้องครับผู้ใด
อ่างไง เนื้อหนังดีครับ
ติดตามพยุงฟาร์มบ้านเขียวอยู่นะครับพี่น้องครับ
ดึงยางออกเลยครับ
เออเอาไปเลยนะครับพี่น้องครับ
อ่ะดึงยางไปครับนี่ครับ
เรียบร้อยแล้ว
ทายางดีทายางงามครับ
เอออันตัวดำๆนี่ยังครับในคอกในคอก
ตัวดำๆ
ครับผม
สำหรับไอ้พี่น้องทางลพบุรีสระบุรีกับกับทางฝั่งโซนไอ้ หนองคายนะครับที่เป็นโทรมาถามผมมา
อืม
มีพ่อพันธุ์คุ้มฝูงบ่
ครับ
มือนี่มีมาให้ครับ
เอามาให้บ่
อายุสิบแปดเดือนนะครับ
สิบแปดเดือนกำลังเป็นบ่าวตัวนี้
เบาใหญ่สูงร้อยหกสิบบวกครับแข้งขาใหญ่ครับ
สูงใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ
ใหญ่ครับงาม
นี่ใหญ่ๆเลยนะครับพี่น้องครับนี่แหละ
สดนะครับ
อ่ะเบิ้งในคอกเนี่ยพี่น้องครับ
นี่ครับเป็นพ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์สั้นดีครับ
พ่อพันธุ์ชั้นดีนะครับเนาะ
สั้นดีสีบักตาลสุกครับนี่
อ่าอันนี้เป็นสีใดสีบักตาลนั่นครับนี่สีบักตาลนะครับเด้อพี่น้อง
สีบักตาลครับ แมนครับเอาปลาออกมาเบิ้งแข้งขาทั้งพี่
อ่านี่นะครับพี่น้อง
นี่ครับมาเบิ้งทั้ง
ขันออกไปมันดมผู้สาวไหมพี่น้องเมื่อกี้ไหม
แมนครับที่ว่าออกไปนี่คือว่าเขากำลังการนั้นหัวแม่นะครับ
มันหม่น อ่า
หัวตัวนี้ไข่หำดีบ้องดีนะครับ
อ่า ครับ
เห็นไหมครับพี่น้องบ้องร้อยดีนะครับแข้งขาเหยียดแข้งขาใหญ่ท้ายสูง
อืม ครับ
หนอกใหญ่หนาโหนกนะครับหนาโหนกใหญ่หูงามเป็นกระทบนี่ให้ลูกนี่เนื้อหนังโค้งสร้างนี่
อ่า นี่นะครับพี่น้องครับ
ใหญ่แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แบบนี้นะครับเบิ้งให้เบิ้งทางครับอันนี้แค่สิบแปดเดือนนะครับ
ครับผม
ถ้าฮอดสองสี่สามปีผสมได้นี่ บ่แม่นธรรมดาครับแม่โตโตตัวนี้เบิ้งหนังเบิ้งเนื้อหนังเลยครับ
อืม
นี่ครับเบิ้งเนื้อหนังได้ครับ
นี่นะครับพี่น้อง
เขาเบิ้งพี่ก็ได้ครับบ้านนี้
มันประหยัดมันมืดนะทั้งนั้นนะ
มันบอกมันแกล้งกันดิ
นี่ เกียงอยู่มันย้อนแสงนี่
นี่ครับเป็นเลย
เห็นมืดจะคือข้างมืดไปอีกแล้วนี่เอาทำนี่แหละ
ย้อนบ่ นั่นได้ครับได้ได้
อ่ะ
นะครับ ใหญ่หนาครับ พอพันคุ้มฝูงได้เลยครับผม
อ่ะ
ท่านใดสนใจติดต่อมานะครับ ราคารวมส่งฟรีร้อยกิโลที่
ครับผม
ห้าหมื่นเก้าพันบาทครับ
ห้าหมื่นเก้าเด้อพี่น้องเด้อตัวบักใหญ่เด้อครับเด้อ
ไงครับไงหรือ
อ่ะ ใหญ่ดีครับพี่น้องนี่แข้งขาเล็บก็ดีๆอยู่ครับ
ถ่วมหัวพยุงด้วยครับนี่ บ่น้อยนะครับถ่วมหัวพยุงด้วยครับ
คุณพี่น้อง
หัวสิบแปดเดือนครับ
สิบแปดเดือนตัวใหญ่นะครับพี่น้องเด้ออ่ะเห็นชัดป่ะพี่น้อง อ่ะนี่นะครับเด้อสำหรับพยุงฟาร์มบ้านเขียวครับวันนี้ก็มีมาให้พี่ให้น้องได้เลือกหลายคือเก่าครับผม
ครับผม
อ่ะ
กับพี่น้องท่านใดนะครับ ที่สนใจอยากเข้ามาเบิ้งอยากเข้ามาติดตาม อยากเข้ามาเห็นกะไปเบิ้งในเฟซในไลน์ไปเบิ้งในไอช่อง Boonchoo Channel นะครับทางช่อง YouTube นะครับไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามไว้นะครับ พี่น้องหรือกดหม่องกระดิ่งนะครับ มันจะขึ้นเตือนเวลาอ่า Boonchoo Channel เพิ่นลงในคลิปปุ๊บมันจะเด้งขึ้นหาจอของพี่น้องเลยแล้วพี่น้องสามารถเปิดเข้าไปเบิ้งแล้วก็โทรหาผมได้ทันทีนะครับว่า รับคำปรึกษานะครับสำหรับพี่น้องบอกว่า อยู่จังหวัดใดส่งใสส่งแน่ผมบ่ส่งแต่ภาคใต้สามจังหวัดชายแดนนะครับ
อ่า
แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ให้พี่น้องติดต่อรถเองเพราะบางบางหม่องมันไกล นะครับ บางหม่องมันไกล เพราะว่า เพราะว่าอีหยัง คือ คือยังยังชุมพรนะครับ ที่ติดต่อผมมากับสุราษฎร์ตอนเนี้ย
อ่า
อยากไปนะครับ อยากเฮ็ดได้ แต่ ไอ้ที่ว่าอยากไปเนี่ย อยากไปอยากเฮ็ดได้เนี่ยคือ ผมเนี่ย อยากให้พี่น้องนี่ โทรมาสอบถามเบิ้งว่า ระยะทางเท่าไหร่นะครับ ของผมนี่คือรถรถรับจ้างเป็นรถเหมานะครับ หรือว่าเป็นรถรับจ้างที่เพิ่นมาแล่นร่วมบ่แม่นรถของพยุงนะครับ ต้องเข้าใจว่าเป็นรถของพยุงแต่การการประกันงัวเฮาคือเขาก็ต้องมีการมัดจำแล้วการจองงัว จองเท่าไหร่ก็ได้นั่นคือจองนะครับ
อืม
แต่มัดจำต้องมัดจำค่ารถเขานะครับ แล้วงัว สะดวกเก็บปลายทางก็ได้ หรือจ่ายก่อนเอาส่งมาไปส่งก็ได้นะครับ ผมซึ่งการประกันกับประกันกันร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับรถขนส่งนะครับ ผม สำหรับมื้อนี้นะครับ กับพยุงฟาร์มกับฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับดูแลรักษาสุขภาพให้ดีผู้ใดเบิ่งคลิปนี้พลาดนี้ก็ขอให้ร่ำๆรวยๆปราศจากโรคภัย ทุกประการนะครับผม
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ